วันนี้มาบ้านตายายบรรยากาศบ้านๆเลยค่ะ เสียงนก โอ้ย นกหลายอีหลี ดอกไม้สีขาวงามงามเลยดอกเข็ม ดอกเข็มพันธุ์สีขาว เป็นช่อช่อ โอ้ย สวยงามค่ะ นี่นะ วันนี้นรีดาพาชมดอกไม้สวยๆ ดอกสีขาวบริสุทธิ์เลย ดอกเข็มนะคะ อืม แหน่เห็นดอกงามสวยงามค่ะ มีหอดห้างนก ห้างนกอีหยังน้อมัน นกอีหยัง มีหอดห้างนกมาเฮ็ดอยู่ หมอบัดนี้ในป่ากล้วย สวนกล้วย คุณตาคุณยาย นำเสียงนกไปทุกคนมันอยู่ต้นอันนี้ มีต้นเกลือ ต้นบักเกลือ ปื๊ดหอมันพากันกินนะ กินหมักเกลือหมักเกลือ มีหมากเกลือหล่น โอ้ยหมากเกลือหล่นเต็ม แต่พอมันมีนกหลายแล้วแม่เนาะ โอ้พี่หมากเกลือ มะเกลือสุกนี่อยากกินมะเกลือสุกแซ่บๆเนาะ นี่ เป็นหน่วยจั่งซี้นะคะ กล้องก็บ่ชัด แต่ว่าหน่วยสุกมันสิเป็นสีดำดำ แต่ว่าตรงพื้นก็เต็ม โอ้ย นกนี่มากินทุกเช้าเลยเสียงดัง ตามเสียงนกฮ้องมาก็เห็นต้นบักเกือเด้อเพิ่นเนี่ย นกมันชอบกินช่วงนี้ มะเกือมันกำลังสุก เป็นหน่วยแบบนี้นะคะ เห็นชัดปะ นี่หล่นเต็มดินไปหมดแต่ว่ามันเน่าแห้งหมด นี่ กินได้เด้อค่ะนี่ หวานพร้อม ตอนเด็กน้อยเคยกิน นี่นะ จะเป็นนิ่มๆเวลาสุกนี่จะเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้เลย มะเกลือมะเกลือ <chuckles>